ความพร้อมของการแข่งบาสอ๋อ ก็ พร้อมพอสมควรครับ ผมเองก็ซ้อมไปนิดหน่อย ในซีซั่นนี้ก็อยู่คนละทีมกับกวินก็คิดว่าน่าจะสนุกครับ ทุกคนก็เต็มที่แล้วที่สำคัญคือผมว่า
อ่า
เราได้มาเล่นกีฬาที่เรารักกันนะครับมันมันยังไงเราต้องมีความสุขกันอยู่แล้ว คือในเกมอาจจะแข่งขันแล้วก็มีการแบบ ใช้แบบ physical กันบ้าง แต่ว่าพอจบเกมทุกคนก็ยิ้ม เพราะว่าทีมสีขาวก็มาซ้อมกับทีมสีดำทีมสีดำก็มาซ้อมกับทีมสีขาว สุดท้ายแล้วมันคือเล่นกีฬาที่เรารักไปด้วยกัน
จริงๆเรากลัวไหมสมมติถ้าเข้าไปเนี่ยเอ้ยปะทะ
ผมมันไม่กลัวหรอก ผมอยากให้เขากระแทกผมแรงๆเลย
โอ้โหเขายืนชนอยู่เขาล้มเร็ว
เพราะว่าเพราะว่าเออเพราะเราก็คิดว่าเราเราตัวใหญ่กว่า
ก็แข็งเหมือนกันอ่ะ
ขาเราดี
เออแต่ว่าเราก็มีความคิดแล้วแบบเออถ้าเรา คือผมจริงๆแล้วผมเป็นนักบาสที่ค่อนข้าง save ตัวเองมากๆ เพราะว่าเราสายตาสั้นแล้วก็เรามีเลนส์ใส่อยู่ในตาด้วย ถ้าเกิดมีการกระแทกอะไรขึ้นมาแบบเนี้ย เราก็เป็นคนด้วยว่าเป็นคนสุภาพตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วในการเล่นบาส
อ่า
แต่จริงๆการเล่นบาสให้เก่งจริงๆอ่ะมันต้องมีมันต้อง initiate contact ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมต้องไป work on ในในการซ้อมเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อยากให้เขามาปะทะเรามากกว่า
อืมผมว่าผมเคยเล่นกับกวินแล้วครับเขาก็เป็นคนที่เข้าใจการกีฬาเล่นบาสก็รู้สึกว่าให้มันปะทะกันในจุดที่เหมาะสม ผมว่าเขาไม่ทั้งสองคนทั้งเราทั้งสองคนไม่ได้เป็นสายที่แบบ สายตัวแท้งอ่ะ
อืม
คือผมอาจจะมองเหมือนตัวแท้งนะจริงๆผมเป็นสาย support ผม
อืม
เป็นการเล่นเล่นให้เซตให้คนอื่นเล่นง่ายมากกว่า ผมจะเป็นลูกรักโค้ชคือเขาสั่งให้ทำอะไรผมก็ทำ
เราไม่ยอมเขาใช่ไหมไม่แบบว่าลูกเขามาก็ให้ลูกเขาดีกว่าอ่ะ
โอ้ไม่ขนาดนั้นพี่ ไม่
มันจะเรียกแข่งไหมน่ะ
ไม่ได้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  เพราะว่า
เออเขาจริงจังนะ
จริงจังจริงจังเพราะว่าเราเองก็ทุกคนก็พยายามทุกคนอยากจะชนะ
เออ อืม
แต่คือให้มันจบในเกมอะครับ แล้วก็เต็มที่พอเต็มสำหรับผมการ respect คู่ต่อสู้คือการเต็มที่ครับ ผมขออย่างเดียวเลยนีโอ ถ้าน้องเดี๋ยวถ้ามีคนส่งไปให้นะน้องก่อนแข่งกับพี่นะตัดเล็บด้วยนะน้อง
อะไรไง ทำไมอ่ะเขาจิกเราเหรอ
ตัดเล็บด้วยนะ บางทีมันมีการใช้ใช้มือแบบว่าปัดบอลอะไรเงี้ยครับ
ผมมันเล่นแรงนิวอ่ะ
เพราะว่าแต่นีโอเป็นคนที่ defense ดีมากๆคือถ้าอยู่ทีมเดียวกันก็รู้สึกอุ่นใจเพราะว่ารู้สึกว่าอีกฝั่งนี้จะรำคาญแน่นอน
อืม
แต่พอมาอยู่กับอีกฝั่งเราจะรำคาญเขา
พออยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเรา
เออ
อ่า
เพราะว่าน้องปิดแบบ
ทุ่มตัวทุ่มสุดตัวทุ่มสุดตัว
ปิดเป็นตังเมเลยอ่ะเออทุ่มสุดตัว
อ่า
ใจเกินร้อยตลอด
แต่ถ้าผลักไปมันจะล้มมั้ยนีโอ
ไม่ล้มแข็งมากเหมือนซอมบี้อ่ะแบบเหมือนตุ๊กตาล้มลุก
ไม่รู้มันแข่งนะ
อ๋อแต่วอนถ้าให้ตัดเล็บ
ขึ้นเลย
ตัดเล็บหน่อย
ขอว่าน้องน้องตัดเล็บด้วยครับแค่นั้นเองเพราะว่าพี่เคยเล่นกับน้องแล้วพี่น้องลืมตัดเล็บ